เอาละครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory นะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครในการ์ตูนโชเน็นที่สร้างความโด่งดังไปทั่วโลกจนใครเนี่ยต่างก็รู้จักและชื่นชอบตัวละครในแต่ละเรื่องกันอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะ วันพีช โทริโกะ ดราก้อนบอล ดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่เกิดมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นดราก้อนบอลหรือวันพีชอย่างแน่นอนโดยเฉพาะตัวละครหลักๆที่ใครๆต่างก็หลงรักและผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยเราเด็กจนโตนะครับแต่ว่าถ้าหากลองมองมุมให้กว้างขึ้นเราจะเห็นสีสันของตัวละครที่มีมิติอีกมากมายและวันนี้แหละครับเราจะมาพูดกันถึงตัวละครสีสันเหล่านั้นที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีพลังเก่งกาจอะไรแต่มันก็แอบคลองใจแฟนๆหลายคนซะด้วยนั่นแหละครับวันนี้เราจะมารวม สิบ ตัวละครห่วยๆแต่แอบโหดของการ์ตูนโชเน็นกันว่าจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันดีกว่าครับ อันดับที่สิบนะครับหยำฉา ถ้าหากเราที่เติบโตกับซีรีส์ของดราก้อนบอลมาอย่างยาวนานเนี่ยจนทุกวันนี้ก็ได้มีภาคใหม่ๆมาให้เราได้ดูกันหายคิดถึงแล้วแต่ตัวละครสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยและยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดเวลาในเรื่องของความห่วยจนเคยกลายมาเป็นมีมภาพให้ได้ล้อเลียนมาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือหยำฉานั่นเองซึ่งตัวละครนี้นะครับปรากฏตัวในการ์ตูนดราก้อนบอลในช่วงแรกๆในฐานะของโจรที่จะมาปล้นบ้านแถมมีพลังในการต่อสู้ค่อนข้างสูสีกับโกคูเลยทีเดียวแต่แอบแพ้ทางผู้หญิงนะโดยหยำฉาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่คอย support และสร้างเสียงหัวเราะอยู่เล็กๆในมุมบทบาทของเขาถึงแม้ในภาคหลังๆจะไม่โดดเด่นอะไรมากแต่ก็ยังคงสร้างสีสันและเคยเก่งมากๆจนถึงขั้นที่โกคูเนี่ยต้องลำบากมาแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่ถูก nerf ในภาคหลังๆซะก่อนเนี่ยก็อาจจะมีบทเด่นก็ได้นะเรียกได้ว่านับว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าจดจำเลยทีเดียวครับอันดับที่เก้านะครับเทนชิงฮัง คือเอาจริงๆเนี่ยผมต้องการจะให้ปูลอนเนี่ยมาเป็นลำดับนี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่ามันยังมีตัวละครที่แอบโหดกว่านี้อีกนี่หว่านั่นก็คือเทนชิงฮังชายสามตาผู้มีความแข็งแกร่งในระดับที่ทำให้โกคูเนี่ยเคยบาดเจ็บและแพ้มาแล้วด้วยความโหดของพลังแสงอาทิตย์ที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยแสบตาจนมองไม่เห็นความร้ายกาจของเทนชินฮังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับเพราะเขาเนี่ยได้มีท่าไม้ตายมากมายให้เราได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่พลังจิตหมัดสี่วิญญาณคลื่นพิฆาตหมัดตะวันและหมัดวัลเล่หมัดหมัดวัลเล่เนี่ยนะซึ่งในท่วงท่าพวกนี้เนี่ยเขาก็ได้รับการฝึกฝนมาจากผู้เฒ่านกกระเรียนหนึ่งในตัวร้ายแรกๆที่โกคูจะต้องเจอจนมาถึงภาคเบจิต้าที่มาบุกโลกนั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยเทนชินฮันก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทที่โดดเด่นอีกเลยจะมีก็แค่ตัวประกอบระยะไกลที่มองทีไรก็แสนจะเจ็บปวดคือแม่งจะกลายเป็นตัวละครที่โดน nerf แบบไม่มีเหตุผลเลยถึงแม้ว่าจะลงแข่งประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพอยู่เรื่อยๆก็เถอะแต่ก็สู้พวกรุ่นหลังๆไม่ได้แล้วแต่ยังไงก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าเทนชิงฮังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรโหดระดับหนึ่งในฐานะมนุษย์โลกเลยนะเพียงแต่พวกพระเอกเนี่ยมันเสือกเทพเกินเบอร์ไปหน่อยเท่านั้นเองก็ไม่หน่อยนะอันดับที่แปดนะครับมิสเตอร์ซาตาน นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างเสียงฮากับมุกตลก รวมไปถึงความน่าหมั่นไส้เวลาต่อสู้ด้วย เพราะแท้ที่จริงแล้วมิสเตอร์ซาตานเนี่ยเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มักจะขี้กลัวศัตรูที่แข็งแกร่งเกินไป แต่ก็ดันหลอกตัวเองว่าแข็งแกร่งกว่า และขี้โม้อีกด้วย ชื่อเสียงของมิสเตอร์ซาตานนั้นดังกึกก้องไปทั่วโลก จากการได้รับความนิยมและความน่าเชื่อถือในเรื่องของการต่อสู้ ซึ่งอยากจะบอกว่าถึงเขาจะเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ก็จัดว่ามีความแข็งแกร่งไม่แพ้หยำฉาหรือเทนชิงฮางเลยนะซึ่งอันที่จริงในมุมมองของมิสเตอร์ซาตานนั้นแลดูจะมีมิติในส่วนบทบาทของความเป็นพ่อและคุณตาซะมากกว่า เขามีเพียงเพื่อนสนิทก็คือจอมมารบูในร่างอ้วน ที่อยู่ๆก็เป็นมิตรซะอย่างนั้นนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ซองเกะจากเรื่องโทริโกะ ตัวละครที่กวนตีนอีกหนึ่งตัวในโลกกลูเม่ที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็ดันปังและมีชื่อเสียงซะงั้น นั่นก็คือคุณซองเกะของเรานี่เอง โดยท่วงท่าวาจาที่กวนประสาท บวกกับการปรากฏตัวที่แสนโหด เถื่อนทำให้ในตอนนั้นเราหวังว่าอาจจะมีอะไรที่แข็งแกร่งพอที่จะงัดกับโทริโกะได้ แต่แท้ที่จริงแล้วแทบไม่ค่อยมีห่าอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวห่วยที่เต็มไปด้วยแก๊กเพียบกับคนคนนี้ แถมตายยากซะด้วยนะ เพราะไม่ว่าซองเกะและลูกน้องเนี่ยจะบุกป่าฝ่าดงอันตรายขนาดไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รอดกลับมาได้ทุกครั้ง ซองเกะถ้าดูโดยรวมนะครับ ในช่วงแรกจะถือว่าพอมีกำลัง และพลังการต่อสู้ที่เอาเรื่องอยู่ ถ้าไม่นับรวมความกวนตีนและความเซ่อซ่าของเขา แต่ก็อย่าดูถูกไปนะ คนแบบนี้มีแฟนๆชื่นชอบด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป อันดับที่หกนะครับ อุซป จากเรื่องวันพีซ เรียกว่าถ้าพูดถึงวันพีซแล้วลองนึกถึงตัวตลกสไตล์เหยาะแหย่หน่อยๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นอุซป ชายจมูกยาว บุรุษผู้กล้าหาญแห่งท้องทะเลคนนี้นี่แหละ เออประชดนะ ด้วยลักษณะนิสัยที่ขี้โม้ และชอบวิ่งหนีศัตรูอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละคร ที่มีทั้ง character ชัดเจน จนมีคนชอบในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่อันที่จริงแล้วหารู้ไหมนะครับว่าตัวละครอุซปเนี่ย ถ้าหากพี่แกได้ลองเอาจริงขึ้นมาก็ถือว่ารับมือยากเหมือนกันนะ เพราะพี่แกเนี่ยมีอุปกรณ์ที่รุนแรงเวลาต่อสู้ ถึงขั้นเอาชนะศัตรูจนกลายเป็น God อุซปได้เลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งห่วย แต่พอหลังๆมาก็กลายเป็นมือซุ่มยิงระดับเทพที่คอย support ลูฟี่เป็นว่าเล่นเลยนะครับ อันดับที่ห้านะครับ คุณแรมโบ้จากเรื่องรีบอร์น หนึ่งในศัตรูคู่อาฆาตของรีบอร์นที่มีมาตั้งแต่นานนม และเป็นตัวตลกทุกครั้งที่คุณแรมโบ้เนี่ยพยายามจะฆ่ารีบอร์นเมื่อมีโอกาส แต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลว ไม่ว่าจะใช้วิธีฆ่ายังไง ก็ไม่สามารถทำอะไรรีบอร์นได้เลย และสุดท้ายก็เป็นฝ่ายร้องไห้ไปนั่นเอง ในช่วงหลังๆนั้น คุณแรมโบ้เนี่ยได้ดูเหมือนจะอยู่ฝั่งเดียวกับซึนะ พระเอกวองโกเล่รุ่นที่สิบของเรา และเรียกได้ว่าโคตรเท่และเก่งกาจชนิดที่อย่าบอกใครเลยทีเดียว อันดับที่สี่นะครับ คาวาจิเคียวสุเกะจากเรื่องเจปัง มนุษย์มาดกวนจากโอซาก้าที่พกพาความมั่นใจ ผันตัวเข้ามาเป็นหนุ่มนักทำขนมปัง เพื่อจุดมุ่งหมายที่ต้องการจะเข้าสู่ปังตาเซีย โดยพี่แกเนี่ยมีฝีมือฉกาจมากในเรื่องการทำขนมปัง แต่ไม่ค่อยถูกกับอาซึมะ พระเอกสักเท่าไหร่ เพราะจะโดนแย่งซีนอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นว่า คาวาจิเนี่ยถือว่าเป็นตัวจืดที่สุดของเรื่อง ที่หลังๆมักจะเป็นตัวประกอบอยู่ใน reaction ซะมากกว่า แต่ก็ได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยคิดว่าคาวาจิไม่มีน้ำยาในการต่อสู้แล้วล่ะก็คุณคิดผิดเลยครับ เพราะว่าคาวาจินั้นมีความสามารถและความมุ่งมั่นอย่างหนักหน่วงในการฝึกฝนฝ่ามือ จนถึงขั้นได้รับหัตถ์ตะวันเลยทีเดียวนะ และอันดับที่สามนะครับกอนจากเรื่องบลีชเทพมรณะ กอนถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เกิดจากความวุ่นวายระหว่างลูเคียกับอิจิโกะ เพราะอิจิโกะพระเอกของเรามักจะต้องถอดวิญญาณเพื่อไปปราบฮอลโลอยู่เสมอ แต่จะให้ร่างกายหยาบที่สลบอยู่เฉยๆทุกครั้งนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ลูเคียจึงเสนอลูกอมบรรจุวิญญาณให้ เพื่อแทนวิญญาณของอิจิโกะที่ถอดออกไป ถึงแม้ว่าวิญญาณตนนี้จะก่อเรื่องวุ่นวายเข้าอยู่บ่อยๆก็เถอะ จนในที่สุดอิจิโกะกับลูเคียเนี่ยก็ได้ตกลงกันว่าจะยัดวิญญาณตนนี้เข้าไปในตุ๊กตาสิงโต และกลายมาเป็นกอนที่สร้างความสนุกและความกวนตีนอย่างที่เราเห็นกันนั่นเอง อันดับที่สองนะครับบากี้จากเรื่องวันพีซอีกแล้ว ขอกลับมาที่เรื่องวันพีซกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่พูดกันถึงตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คงจะแปลกๆไปหน่อย เพราะสำหรับลูกรักของอาจารย์เออิจิโร่โอดะอย่างบากี้ตัวนี้นั้นนับว่าเป็นตัวห่วยในเรื่องที่แสนจะมี character อย่างมากเลย แถมยังโชคดีได้ไต่เต้ามาจนถึงขั้นเจ็ดเทพโจรสลัดอีก แม้ว่าจะมีพลังไม่มากเท่าคนอื่น แถมเคยโดนลูฟี่ตบจนปลิวไปแล้วก็ตาม แต่สำหรับในอดีตนั้น บากี้เคยเป็นถึงลูกเรือของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ และเป็นโจรสลัดระดับแนวหน้าแห่งน่านน้ำทะเลอิสบูเลยเชียวนะ ถึงแม้ว่าบทบาทในทุกวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ตัวประกอบตลกตาม character ก็เถอะ ซึ่งเราก็จะได้เจอกับบากี้อยู่บ้างเป็นบางตอนครับ และอันดับหนึ่งนะครับก็คือมุราตะจากดาบพิฆาตอสูร และตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คงจะยกให้ใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือคุณมุราตะแห่งดาบพิฆาตอสูร ซึ่งโดยคุณมุราตะนั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นตัวห่วย หรือตัวประกอบในเรื่องอยู่แล้ว แถมยังได้ชื่อว่าเป็นชายที่ดวงแข็งที่สุดในเรื่องด้วย เพราะไม่ว่าจะเจอกับอสูรตนใดก็ตาม ถึงแม้จะเพลี่ยงพล้ำก็ยังรอดมาได้ ดวงหนายิ่งกว่าพระเอกอีกคิดดู และสุดท้ายแล้ว คุณมุราตะก็ได้กลับมาฉายแววอีกครั้ง กับทรงผมมาดหล่อเช่นเดิม โดยถึงยังไงก็ตาม ก็ต้องขอยกอันดับที่หนึ่งให้กับบุคคลท่านนี้เลยทีเดียว เพราะเขากำลังจะกลายเป็นตัวห่วยหน้าใหม่ ที่มีคนจดจำไปตลอดกาล เอาละครับ และนี่ก็เป็น สิบ ตัวละครห่วยในเรื่อง แต่แอบโหดในบางตอน ยังไงแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมรับชมกันอย่างมีสติ และไม่คิดมากกันนะครับ เพราะคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยไม่ได้มีเจตนาจะดิสเครดิต หรือล้อเลียนแต่อย่างใด ยังไงตัวละครทั้งหมดที่กล่าวมา ผมเองก็ชอบและหลงใหลในเสน่ห์ของพวกเขาอยู่แล้วครับ เอาละครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ และคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ